<laughs> สวัสดีมีใครตื่นแล้วมั่ง วันนี้นะคะ มาเห็นธรรมชาติที่สวยงามเออ เลยอยากจะแบ่งปันทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้อิงอยู่นครพนมนะคะ ปั่นจักรยานอยู่ <laughs> เป็นคนสอน เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติที่สวยงาม อยากจะบอกว่าโลกนี้มั่งคั่งเหลือเฟือนะคะ เออเดี๋ยวเราดูบรรยากาศไปพร้อมๆกัน อืมเห็นไหมบรรยากาศธรรมชาติเสียงนก สายลม เนี่ยค่ะ ตื่นมารับมาจูนกับจักรวาล <laughs> บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิเท่าไหร่ไม่รู้แต่มือเย็นมาก เราบนโลกนี้ตั้ง ร้อยล้านพันล้านคน ตั้งกี่ล้านคนไม่รู้ แต่เรายังหายใจพร้อมๆกันได้ เห็นไหม โลกของเราเหลือเฟือ เหลือเฟือพอสำหรับทุกคนนะคะ อืม วิวแม่น้ำโขงตอนเช้านะคะ ฝั่งโน้นนะคะ เป็นแขวงคำม่วนนะคะ แขวงคำม่วนประเทศลาว ตอนเช้านะคะ ก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกาย ปั่นจักรยาน รับลม รับลมของธรรมชาตินะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ เสียงชัดใช่ไหม ตื่นมาดูธรรมชาติตอนเช้านะคะ โลกของเรามั่งคั่งเหลือเฟือเหลือเกิน เออ หายใจพร้อมกันได้ มีน้ำให้กิน มีอาหารให้กิน แค่เราเหลือเฟือจากภายในจิตใจ เออ โลกนี้ก็น่าอยู่แล้วเนาะ สวัสดีค่ะ <laughs> คนออกกำลังกาย แบ่งปันวิวสวยๆ ภาพสวยๆนะคะ อันนี้ภาพราคาร้อยล้าน วิวร้อยล้าน <laughs> เดี๋ยวเรามาชมวิวไปพร้อมๆกัน ว้าว เกษตรกษัตริย์ เอ้ย กษัตริย์เกษตร <laughs> มีมุมถ่ายรูปด้วยนะคะ เห็นไหม ธรรมชาติสร้างสรรค์ มีปลูกพืชสวนครัวบริเวณนี้ด้วยนะ อ๋อ นี่ไงที่เขาขายตะกี้อะเทพ วิว สวยมากๆเลยค่ะ ใครที่ยังดูอยู่นะ ขอบอกเลยค่ะว่าโชคดีมากๆ วันนี้มาแบ่งปันวิวสวยๆนะคะ ภาพสวยๆให้กัน แบ่งปันสิ่งดีๆให้กันนะคะ วันนี้หลายคนอาจจะเครียดกับการทำงาน เครียดกับข่าว ข่าว ข่าวร้ายๆ หรือเครียดกับอะไรหลายๆอย่าง ขอบอกว่าไม่ต้องไปโฟกัสมันค่ะ ยิ่งเราโฟกัสมัน มันยิ่งขยาย ยิ่งเราโฟกัสมัน เราจะเห็นแต่ภาพมัน มันพลอยทำให้เราไม่มีความสุข สวัสดีค่ะ ยิ่งเราโฟกัสมัน มันยิ่งทำให้เราทุกข์ใจ พอเราทุกข์ใจเราจะไม่มีสติ เราจะคิดอะไรไม่ออก เราจะมีแต่ความทุกข์ค่ะ เราจะมองเห็นแต่ว่า เฮ้ย ทำไมถึงมีแต่สิ่งไม่ดีเข้ามาหาฉัน ทำไมถึงมีเรื่อง เรื่อง ทำไมถึงมีแต่เรื่องแย่ๆเข้ามาหาฉันตลอดเวลา เพราะ เราเครียด พอเครียดสะสมความเครียดก็กลายเป็นความทุกข์ เออ พอเป็นความทุกข์ค่ะ เรา ไม่มีสติค่ะ ไม่รู้จะคิดอะไร คิดอะไรไม่ออก เออ ทางตันไปหมดเลย แต่ถ้าวันนี้นะคะ เราทำให้ใจเราสุขค่ะ พอใจเราสุขค่ะ สมองเราจะปลอดโปร่งโล่งสบาย อ่ะ ขอเปลี่ยนทางนะคะ กลับแล้วกลับแล้ว สมองเราจะโปร่งโล่งสบาย พอสมอง พอสมองเราโล่ง เราจะคิดไอเดียอะไรก็คิดออก เออ คิดธุรกิจเงินล้านก็คิดออก <laughs> เห็นไหม โอ้โห ว้าว หูยข้างล่าง นะคะ สวยมากเลย ต้องได้มาชมกัน สวัสดีทุกคนนะคะ อ่ะ เข้ามาชมวิวร้อยล้านกัน อย่าขับแรงที่ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก ไปไหนลงข้างล่าง เออ อ่ะ เปลี่ยนวิวค่ะ พอเรามีสติเราก็จะมีสมองมีไอเดีย <coughs> ลมเย็น อ่า ระวังนะ ถ้าวันนี้คุณ เห็นไหมถ้าวันนี้ เราเครียดเราทุกข์ร่างกายเราจะหลั่งสารอ๋อ <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนกล้อง <laughs> ร่างกายเราจะหลั่งสารหลั่งฮอร์โมนที่มันเป็นพิษต่อร่างกายของเรา ยิ่งเครียดอายุเรายิ่งสั้นลงไว เออ ยิ่งเครียดมันยิ่งจะมีแต่ผลร้ายกับตัวเรา เราคือขุมพลังที่ดีที่สุด ขอบอกเลยนะคะว่าตัวเราคือขุมพลังที่ดีที่สุด ถ้าไม่มีตัวเรา ใครล่ะจะสร้าง สร้างความสุขให้กับครอบครัว ใครจะสร้างความสุขให้กับคนรัก ถ้าไม่มีเรา ใครจะเป็น เอ่อ ยังไงอะ ใครจะ ทำรายได้หรือสร้างเงินให้กับครอบครัวของเราจริงไหม เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มจากการรักตัวเราเอง พอเรารักตัวเราเองแล้วค่ะ เรามีพลังค่ะ เราสามารถที่จะ โอ้โห <laughs> เราสามารถที่จะ พาคนในครอบครัวคนที่เรารักหรือผู้คนอีกมากมาย อ่า หรือผู้คนอีกมากมายที่จะ ไปพร้อมกับเราได้แต่ถ้าวันนี้เราทุกข์ใจเศร้าใจเครียดท้อแท้ห่อเหี่ยวค่ะคุณไม่มีพลังที่จะ พาใคร ไม่มีพลังที่จะพาใครแม้แต่ตัวของคุณเองอะลุกขึ้นมาจากหลุมที่คุณตกลุกขึ้นมาจาก จาก จาก จากกับดักหรืออะไรดีเออลุกขึ้นมาจากความ ความไม่ดีทั้งหลายเนาะ เอางี้ดีกว่า ใครยังชมอยู่เอ่ยสี่คนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเช้านี้ที่นครพนมสดใสมากเลย วันนี้นะคะมามาแบ่งปันแบ่งปันทั้งรูปภาพแล้วก็ เอ่อความคิดอีกแง่มุมหนึ่งของ ของอีกนะคะหลังที่เคยเป็นคนเครียดทุกข์ แล้วก็ คิดเยอะมาก่อนอืมก็ไม่รู้จะเครียดไปทำไมเนาะพอเครียดแล้วมันก็คิดอะไรไม่ออกก็อย่าไปเครียดมาเลยดีกว่า เราฝึกที่จะสร้างสุขให้กับตัวเราค่ะ วันละนิดก็ยังดีไม่ว่าจะเจอเรื่องเหตุการณ์หรือสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่นะ <laughs> ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรก็แล้วแต่นะให้เราตีเป็นเรื่องบวกให้เราตีเป็นเรื่องดีทุกวิกฤตมันมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอแต่อยู่ที่ว่าใครเขาจะใครจะมองเห็นหรือเปล่าใครจะตีให้มันเป็นเรื่องดีสำหรับเขาได้หรือเปล่าแต่ถ้าวันนี้เราฝึกค่ะ ฝึกทุกวันค่ะ ฝึกทุกวันไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ มันจะทำอะไรเราไม่ได้ มันจะทำอะไรเราไม่ได้เราจะกลายเป็นนัก เอ่อนักจัดการเหตุการณ์หรือนักสร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม อืมคุณฝึกดูสิวันนี้นะอิงก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองโอ้ยไม่เอาไม่หรอก <laughs> กลัว เออวันนี้นะขอบอกว่า อืม นี่ค่ะวิวสวยๆเนาะ ลงไปโน่นแล้วค่ะ <laughs> ขอบอกนะคะว่าถ้าวันนี้นะคะเรา สร้างความสุขให้กับตัวเรา มีสติค่ะฝึกสติค่ะฝึกสติกับทุกๆเหตุการณ์ เออฝึกสติกับทุกๆเหตุการณ์มันจะทำให้เรา ไปต่อได้ อืม ตัวเราเองที่สำคัญนะคะขอเน้นว่าเมื่อก่อน อิงเคยพลาด ที่มัวแต่ทำงานหนักเพราะคิดว่าต้องการทำ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ครอบครัวต้องการรีบสร้างบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เพื่อที่จะ เสร้างสมบัติทิ้งสมบัติไว้ให้ลูกหลาน เพื่อที่จะไปใช้ชีวิตในบั้นปลายแบบไม่ต้อง แบบไม่ต้อง อะไรอะ แบบไม่ต้องพึ่งพาใคร รีบสร้างเร่งสร้างค่ะ จนลืมที่จะรักตัวเอง จนลืมที่จะดูแลตัวเอง จนลืมที่จะกลับ กลับมาบ้าน มากราบเท้าพ่อแม่จนลืมที่จะไม่ไม่สนใจที่จะกลับบ้านอ่ะ คือจะเร่งทำงานทำงานหาเงินหาเงินหาเงินอย่างเดียวนะ จนเราไม่รู้ว่าอายุของพ่อแม่เราค่ะ ถอยหลังลงไปทุกวันทุกวันทุกวัน อืม โอเคนะคะ วันนี้เมื่อเรามีสติตื่นรู้ค่ะ ความสุขระหว่างทางก็สำคัญ ถ่ายรูปเหรอ อ๋อ โอเค เมื่อมีสติตื่นรู้ค่ะ ทำให้รู้ว่าความสุขระหว่างทางก็สำคัญ อ่ะ ขอ ขอ ขอย้ายกล้องกลับขึ้นไปก่อน <laughs> ความสุขระหว่างทางก็สำคัญ อืม ความสุขระหว่างทางก็สำคัญ และที่สำคัญคือเราต้องรักตัวเราเองค่ะ สร้างความสุขในการลงมือทำระหว่างทางค่ะ รักตัวเราเอง รักสุขภาพตัวเราเอง อืม รักตัวเราเอง รักสุขภาพตัวเราเอง ให้เรามีร่างกายที่แข็งแรง ร่างกายของเราคือเครื่องมือผลิตเงินที่ยอดเยี่ยม ร่างกายของเราคือขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ ที่จะสร้างสิ่งดีงาม สร้าง เอ่อ สร้างสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ สังคมใบนี้ได้อีกมากมาย อ่า แต่ถ้าไม่มีเราล่ะ ใครจะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้กับครอบครัว เอ๊ะ แป๊บนึง แป๊บ <laughs> เออ นะ ใครจะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้กับประเทศชาติ จริงไหมคะ <laughs> รู้สึกสัญญาณจะหายนะ ลงไปข้างล่าง อ่า เอาเป็นว่าใครที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะ ก็จะได้เจอวิวสวยๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งนะคะ ที่โรงแรม อ๋อ โรงแรม อ่า มาดูฝั่งนี้ค่ะ มีหาด สวัสดี สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวไปแล้ว ขอ ดื่มด่ำกับธรรมชาติจูนกับจักรวาลก่อนนะคะ บ๊ายบาย